ฮันนี่ แค่เกิดมาวันแรกก็ป่วนแล้ว เพราะเธอเป็นแม่มด ฮันนี่ ทายาทของอดีตแม่มดน้อยจินนี่ ที่กลายเป็นมนุษย์เต็มตัวแล้ว ใครจะคิดว่าลูกของเธอจะมีเลือดแม่มดปะปนอยู่ด้วย แถมยังเป็นแม่มดน้อยลูกครึ่งที่แสนซน จนปั่นป่วนกันไปหมด แม่มดน้อยตัวป่วนบทที่ยี่สิบเอ็ด ชานนท์นอนไม่หลับ เขาลุกขึ้นเดินไปเดินมาในห้องนอน คิดถึงฮันนี่อีกแล้ว เจ้าหล่อนเป็นใครกันแน่ หล่อนบอกว่าเป็นสาวน้อยในตะเกียงแก้ว ตลก แปลก ไม่น่าเชื่อ แต่หล่อนทำให้เขาต้องแปลกใจ หยุดงูที่จะฉกกัดเขาได้อย่างไร งูฉกจะรวดเร็วมาก หยุดงูฉกกลางอากาศ เห็นกับตา เล่นกล คาถา แม่มด เขาไม่เชื่อเลย จะพบกับแม่มดตัวจริงที่แสนสวย แสนมีเสน่ห์ และมีตัวตนแบบคนธรรมดา ระหว่างครุ่นคิดเดินไปเดินมา ชานนท์ไม่รู้หรอกว่าถูกทาฮิร่าจับตามอง ทวดมาที่ห้องของชานนท์ ยืนมองพฤติกรรมของชายหนุ่ม มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง ก็ดูดี ต้องยอมรับว่าหล่อจริงๆ หล่อพอๆกับแอลเมนโซเลยทีเดียว ดูสิ พ่อชานนท์คนนี้นอนไม่หลับ คิดถึงฮันนี่ แหม ทนไม่ได้ ฮันนี่ต้องคู่กับแอลเมนโซ หมั่นไส้ คนที่จะมาแย่งฮันนี่จากแอลเมนโซ เท่ากับแย่งหัวใจของทวด ต้องแกล้งซะหน่อยแล้ว จะแกล้งนายชานนท์อย่างไรดี ลองใจผู้ชายคนนี้ ทาฮิร่าจึงแปลงกายเป็นฮันนี่ ฮันนี่ที่มีท่าทางจริตจะก้าน เหมือนทาฮิร่าออกอาการกระแดะ ดัดจริตนิดๆ อยู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น ชานนท์สะดุ้ง เธอ ค่ะ ฮันนี่มาพบพี่นนท์ หล่อนน่าระรื่นเกินควร เข้ามาได้ยังไง หายตัวเข้ามาค่ะ เธอเป็นแม่มดจริงๆ ค่ะ ถึงหายตัวได้ไงคะ ชานนท์เลิกลากเล็กน้อย เขาเห็นปาฏิหาริย์จากหล่อนอีกแล้ว ทำแบบนี้เท่ากับบุกรุก ก็ฮันนี่คิดถึงพี่นนท์นี่คะ เธอ หล่อนยั่วยวนชานนท์ หล่อนก็คือทวด ลองใจจะเจ้าชู้ฉวยโอกาสลวนลามเหลนสาวของตนหรือเปล่า เล่นเบียดร่างเข้าใกล้เขา พี่นนท์ขา เฮ้ย ชานนท์ตกใจ ฮันนี่ที่เขาเคยรู้จักไม่แสดงกิริยาเช่นนี้ พี่นนท์ขาจูบฮันนี่สิคะ ชานนท์ถอยหลัง เธอเป็นอะไรของเธอ เธอยังอยู่ในวัยเรียนนะ อย่าทำกิริยาแก่แดด ตำหนิหล่อน ทวดทาฮิร่าชะงัก อุ๊ยตาย ใช้ได้เลย ถ้าเป็นสุภาพบุรุษ แต่ก็ไม่ชอบอยู่ดี จะไม่ยอมเสียเหลนให้กับมนุษย์อีก พี่นนท์ไม่ชอบฮันนี่หรือคะ ฉันจะชอบแต่เด็กที่น่ารัก ฮันนี่ก็น่ารักค่ะ ทำตาปริบๆ หวานเชื่อมอย่างโอเวอร์ ชานนท์กลับรู้สึกขัดหูขัดตา เธอเป็นอะไรของเธอ บุกรุกห้องฉัน แล้วยังแสดงกิริยาไม่เหมาะสม เพราะฮันนี่รู้ว่าพี่นนท์สนใจฮันนี่ รักฮันนี่ ฮันนี่จึงมาทำความรู้จักกับพี่นนท์เป็นพิเศษค่ะ พิเศษ ออกอาการงงๆ ไม่เข้าใจ ค่ะ พิเศษ ยังไง พี่นนท์ต้องรู้จักฮันนี่ให้มากขึ้น พี่นนท์ชอบว่าฮันนี่เป็นแม่มด ต้องรู้จักตัวตนจริงๆของฮันนี่สิคะ พี่นนท์คิดว่าฮันนี่สวยไหมคะ เขาพยักหน้า ตอบสั้นๆ สวย สวย เด่น แปลก น่าสนใจ แต่จริงๆแล้ว หน้าตาฮันนี่ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ถ้าพี่นนท์สนใจฮันนี่ ต้องยอมรับหน้าตาจริงๆของฮันนี่ แบบไหน ฮันนี่จะเปิดเผยแล้วนะคะ เชิญเลย อย่าตกใจนะคะ ทำใจดีๆนะคะ ฮันนี่กลัวพี่นนท์จะเป็นลม ทวดอุตส่าห์เป็นห่วงเจ้ามนุษย์คนนี้ จะตกอกตกใจพานเป็นลมเป็นแล้งไป เอาแค่ให้ชานนท์กลัว และไม่กล้ารักกับฮันนี่ ทวดทาฮิร่าแปลงร่าง ร่ายเวทมนต์ จากฮันนี่แสนสวย ใบหน้าสดใส กลายเป็นแม่มดในชุดดำ ตาโตลึก น่ากลัว จมูกงองุ้มเหมือนแม่มด ในเรื่องสโนไวท์ หลอกสโนไวท์ให้กินแอปเปิลยาพิษ อย่างไรอย่างนั้นเลย หน้าตาน่ากลัว ชานนท์ผงะ แปลงร่างเห็นเห็น เขาฝันไป ไม่เชื่อว่าจริง เขาฝันไป ตอนนี้อยู่ในความฝัน ไม่เชื่อ ชานนท์หยิกตัวเอง เจ็บ ไม่ฝัน ความจริงกับภาพตรงหน้า ตกใจเกือบเป็นลม เขาเผชิญหน้ากับพวกแม่มดที่มีเวทมนต์จริงๆ เชื่อสนิทใจแล้วว่าเผชิญกับเรื่องเหนือโลก เป็นโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ น่าเกลียดน่ากลัว ทวดหลอกชานนท์ทำเป็นออซ้อ พี่นนท์คะ รักฮันนี่ไหมคะ รักฮันนี่นะคะ ฮันนี่รักพี่นนท์ เข้าไปโอบแขน ชานนท์ตกใจ เธอ เธอ หน้าตาฮันนี่เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เธอ เขาพูดไม่ออก พอเห็นหน้าตาที่แท้จริง พี่นนท์จะเปลี่ยนใจแล้วหรือคะ ไม่สนใจฮันนี่แล้วหรือคะ เบียดร่างแนบแน่น ชานนท์พยายามจะปลดแขนออก คุยกันก่อน จมูกแหลมๆยาวๆ ยื่นไปจูบแก้มชายหนุ่ม แบบนี้คงรักไม่ลงหรอก ทวดไทฮิร่าสนุกกับการแกล้งชานนท์ไล่ปล้ำเขาจนเขาต้องหนีไปรอบห้อง สนุกจริงๆ ชานนท์ไล่ เธอกลับไปเลย เขารับพฤติกรรมเช่นนี้ไม่ได้ ตำหนิ ไม่มีความเป็นกุลสตรี ทวดยังสนุกไม่พอ จะทำให้ชานนท์เข็ด และยิ่งเกลียดฮันนี่ไปเลย ร่างกายน่าเกลียดไล่ปั้มชานนท์ ไล่ก็ไม่ยอมไป ชานนท์พลาดท่าเสียหลักล้มไปอยู่บนเตียงนอน ทวดทาฮิร่าโถมทับลงไป เขาร้อง โอ๊ย หายใจไม่ออก ถูกทวดทาฮิร่าระดมจูบ ทวดสนุก แต่เขาจะแย่ และในทันที ฮันนี่ก็มา มาทันเวลา จริงๆต้องว่าไม่ทัน เพราะทวดออกฤทธิ์กับชานนท์สุดฤทธิ์สุดเดชไปแล้ว จนชานนท์ขยาด ฮันนี่เรียกทวด ทวดคะ ทวดสะดุ้ง ตายแล้ว นึกว่าหลับแล้ว เพราะก่อนหน้าจะออกมา ก็เห็นเหลนกล่าวราตรีสวัสดิ์และหายเข้าไปในตะเกียงแก้วแล้วนี่นา จึงได้มาเล่นงานชานนท์ ตั้งใจเล่นงานโดยเฉพาะ ชนิดว่าชานนท์ต้องเกลียดฮันนี่ไปเลย ทวดช่วยอัลเมนโซ ฮันนี่รู้จนได้ เพราะนอนไม่หลับ ออกจากตะเกียงแก้วเพื่อจะคุยกับทวด แล้วก็จับได้ว่าทวดมาแกล้งชานนท์ หล่อนตามมา ชานนท์ลุกขึ้นยืน ฮันนี่ แล้วแม่มดหน้าแก่เป็นใคร แต่งชุดดำ หน้าตาน่าเกลียดมาก ทวดคะ ทำไมทำแบบนี้ ฮันนี่ถามทวด จบกัน แผนของฉันใกล้จะสำเร็จแล้ว เลยพังไปหมด เพราะเล่นเกินเลย ทวดสนุกเกินไป แย่จัง ทวดแปลงร่างกลับเป็นทวดทาฮิร่าตามเดิม ตอบอ่อยๆกับเหลน อยากแกล้งคน พี่นนท์นะคะ ก็ใช่ เป็นคน พี่นนท์เป็นพี่ชายของอรดานะคะ ใช่ อย่าแกล้งพี่นนท์สิคะ จะแกล้ง เพราะฮันนี่สนใจเขาทำไม ไม่เคยสนใจแอลเมนโซเลย ทวดคะ ฮันนี่เสียหายนะคะ ดี เหลนสาวงอน ทวดอยากให้ฮันนี่เป็นคนไม่ดีหรือคะ จะให้ฮันนี่ยั่วผู้ชายใช่ไหมคะ ทวดรีบโบกมือ เปล่า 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 เปล่าเลย ฮันนี่จะยั่วผู้ชายทุกคน หล่อนประชด อย่านะเหลน ฮันนี่จะทำ โธ่ เหลนรัก ฮันนี่โกรธแล้ว ทวดง้อเหลน อย่าเลยนะ ทวดขอโทษ ยอมรับว่าผิด ผิดจริงๆ ฮันนี่หายงอน เมื่อท่านเอ่ยคำว่าขอโทษ ทวดขา อย่าทำแบบนี้เลย ก็ทวดไม่ชอบมนุษย์ เหลือบมองชานนท์ เขาถาม เป็นใคร ทวดทาฮิร่าค่ะ เป็นทวดของฮันนี่เอง ฮันนี่ เมื่อกี้เป็นฮันนี่ ทวดปลอมตัวมาค่ะ ฉันงงไปหมด ฮันนี่ขอโทษค่ะ ทวดมองหน้าชายหนุ่มเต็มเต็มตา และต่อหน้าเหลนรัก จำต้องกัดฟันพูดว่า คุณชานนท์ ฉันขอโทษ ชานนท์ถอนใจยาว มาหลอกผมทำไม ก็เพราะอยากให้คุณเกลียดเหลนฮันนี่ของฉัน จบบทที่ยี่สิบเอ็ด แม่มดน้อยตัวป่วนบทที่ยี่สิบสอง ทวดทาฮิร่าพูดตรงๆกับชานนท์ ขณะพูดทวดทำท่าไม่ชอบหน้าเขาอย่างเห็นชัด พูดไปก็เบ้ปากไป ฉันมีเหลนอยู่คนเดียว มีเลือดมนุษย์กับแม่มดอย่างละครึ่ง หลานสาวฉัน จินนี่แต่งงานกับมนุษย์ กลายเป็นมนุษย์ไปแล้ว เพราะรัก ร่างกายแตกสลาย ฉันไม่อยากสูญเสียเหลนไปอีกคน ฉันอยากให้เหลนฉันแต่งงานกับแอลเมนโซ พ่อมดรูปหล่อ ชานนท์พยักหน้า ครับ คุณแอลรูปหล่อ เคยเจอกันแล้วสิ เขามาแนะนำตัวกับผมเองว่าเป็นแฟนฮันนี่ และพูดถึงคุณทวดว่าท่านจะยกเหลนให้เขา ทวดเชิดหน้า พูดแบบงอนๆ ใช่สิ พ่อแอลแสนดี รูปหล่อที่สุดในเมืองเวทมนต์ ฉันชอบเขามาก ผมไม่คิดจะแย่งของใคร จริงนะ ผมว่าคุณทวดคุยกับฮันนี่ก่อนดีกว่า ฮันนี่บอกกับทวดว่า คุณทวดกลับไปคอนโดนะคะ แล้วเหลน ฮันนี่ขอคุยกับพี่นนท์ค่ะ คุยอะไร คุณทวดยังหึงหวง ขอโทษนะคะ ก็ขอโทษซะตอนนี้ ต่อหน้าทวด ไม่ได้ค่ะ ทวดทำผิด ทวดก็ขอโทษไปแล้ว ฮันนี่ต้องขอโทษด้วยตัวเองอีกครั้งค่ะ แต่ ทวดกลับไปก่อน ทาฮิร่าเบ้ปาก แต่ยอมเหลน จ้ะ กลับก็กลับ ไม่วายหันไปพูดกับชานนท์ นี่นี่ คุณชานนท์ อย่าฉวยโอกาสต่อว่าเหลนฉันล่ะ เหลนฉันไม่รู้เรื่อง ว่าแล้วทวดก็ไล่เวทมนต์หายวับไปทันที ฮันนี่หน้าจ๋อย ชานนท์ต้องตั้งสติ ทุกอย่างเขาได้เห็นกับตาแล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อะไรเป็นอะไร มีเวทมนต์จริงๆ มีแม่มดจริงๆ ฮันนี่เป็นแม่มด หล่อนเอ่ยปาก ฮันนี่ขอโทษนะคะ ชานนท์ถอนใจยาว สรุปแล้วเธอมีหน้าตายังไงกันแน่ ฮันนี่ก็เป็นฮันนี่แบบนี้ล่ะค่ะ ที่ทวดแกล้งคุณ เพราะทวดเข้าใจผิด หน้าตาแบบนี้แน่นะ ค่ะ ฮันนี่จะคล้ายพ่อกับแม่รวมกัน ฮันนี่เป็นมนุษย์ครึ่งหนึ่งค่ะ หล่อนหยิบรูปพ่อกับแม่ให้ชานนท์ พ่อ แม่ พ่ออิดกับแม่จินนี่ ชานนท์รับมา ฮันนี่เหมือนแม่มาก สวย ขาว นวล หน้าคม เหมือนพวกแขกขาว ส่วนอิดนั้นก็สง่างาม ฮันนี่สมกับเป็นลูกพ่อกับแม่ ชานนท์คืนรูปและโล่งอก ฉันกลัวถูกแม่มดหลอก ฮันนี่ขอโทษจริงๆค่ะ ฉันคิดว่าเธอเปลี่ยนไปเสียอีก คุณทวดแปลงร่างเป็นเธอได้เหมือนมาก ทวดกลัวเรารักกัน ฮันนี่เผลอพูด เรารักกัน พูดออกไปก็หน้าแดง เพราะใจหล่อนแอบรักชานนท์แล้ว รักแรกพบตั้งแต่ตกจากต้นไม้ กระแสไฟฟ้าดูดเข้าหากัน เสมือนเป็นเนื้อคู่กัน เช่นเดียวกับชานนท์ เฝ้าฝันถึงหล่อนทุกคืนวัน ใจว่าไม่ได้รัก หล่อนยังเด็ก ไฉนฝันถึงหล่อนล่ะ ยามทำงานยังเสียสมาธิ เธอต้องเป็นคู่กับแอลแมนโซหรือ หล่อนปฏิเสธทันที ฮันนี่ไม่ได้รักแอลแมนโซเลยค่ะ อ้าว ทวดน่าจะรู้สิ ทวดจะบังคับแกมขอร้องค่ะ แล้วเธอว่าไง เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เธอต้องพูดกับคุณทวดเอง ฮันนี่จะไม่ยอมแต่งงานกับคนที่ฮันนี่ไม่รัก ฮันนี่บอกแอลแมนโซแล้ว ท่าทางเขาจะรักเธอมาก เขาพยายามจะเอาชนะใจฮันนี่ค่ะ เธอกับคุณแอลคนนั้น อย่าทำให้ฉันเดือดร้อนก็แล้วกัน โดนคุณทวดเธอแกล้งจนเข็ด เป็นแม่มดน่าเกลียดน่ากลัว จะมาปล้ำเขา นึกแล้วขยาด ทวดปกติท่านน่ารักค่ะ เป็นคุณทวดนะน่ารัก แต่ตอนแกล้งไม่น่ารักเลย ท่านทำไปเพื่อฮันนี่ค่ะ อย่างที่ท่านบอกว่ากลัวเรา เออ เรารักกัน เว้นคำว่ารัก ฐานเข้าใจ รัก ชานนท์ยอมรับ รัก แต่ไม่พูด ไม่ละ เดี๋ยวจะหาว่าหลอกเด็ก ไม่กล้าแสดงออก ต้องวางฟอร์มเป็นผู้ใหญ่ กลัวเด็กหัวเราะเยาะ ฉันคบอยู่กับคุณวดี เธอล่ะ รักใครหรือยัง ถ้าไม่รักคุณแอล ฮันนี่ไม่กล้าตอบเช่นกัน เป็นผู้หญิง หล่อนหน้าแดง หล่อนอ้าง ฮันนี่ยังเด็กอยู่เลยค่ะ ใครรักเธอต้องรู้จักรอ ค่ะ รอ สบตาเขาเหมือนจะพูดว่า รอ พี่นนท์รอได้ไหม รอฮันนี่ คุยกันด้วยสายตา ด้วยหัวใจ ปากไม่เอ่ย ไม่ขยับ ใจตรงกัน แต่ไม่มีใครกล้าเริ่ม เออ ชานนท์ต้องสลัดศีรษะแรงๆ ฉันเชื่อว่าเธอเป็นแม่มดแล้ว เวทมนต์ฮันนี่ไม่ได้แข็งแกร่งเลยค่ะ ฮันนี่ต้องเรียนวิชาอีกตั้งเยอะ วิชาเวทมนต์มาใช้ในโลกมนุษย์เป็นประโยชน์มากนัก แต่ก็ไม่ดี เพราะถือว่าเป็นการเอาเปรียบ คนต้องใช้สติปัญญา ไม่ใช่ใช้เวทมนต์ ฮันนี่ยิ้มกว้าง คุณพูดเหมือนพ่ออิดเลยค่ะ พ่อเธอ ถึงฮันนี่จะไม่ได้อยู่กับพ่ออิดกับแม่จินนี่ เพราะฮันนี่เป็นลูกครึ่งแม่มด ต้องให้แม่มดเลี้ยง คนธรรมดาเลี้ยงฮันนี่ไม่ได้ ฮันนี่จะรับรู้เรื่องราวของพ่อกับแม่จากที่คุณทวดเล่าให้ฟัง ทวดบอกว่าพ่ออิดไม่ยอมให้แม่จินนี่ใช้เวทมนต์ที่เมืองมนุษย์เลยค่ะ พ่ออิดต้องการให้แม่จินนี่เป็นคนธรรมดา ชานนท์พยักหน้า ใครจะชอบ อยู่ๆร่ายเวทมนต์เป็นอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ หัวใจจะวาย ทวดไทฮิร่าหน้าจ๋อย ฮันนี่กลับมาคอนโดแล้ว กล่าวกับท่าน ทวดขา ทวดแกล้งพี่นนท์เสียสถาบันแม่มดหมดค่ะ ทวดบอกว่าเราเป็นแม่มดขาว ไม่ทำผิด แต่ทวดก็ทำผิดเสียเอง ทวดก็แค่แกล้งเล่นๆสนุกสนุก ไม่เป็นไรหรอก ทวดทำเพื่อเหลน ท่านแก้ตัว ฮันนี่โคลงศีรษะ ฮันนี่เสียชื่อนี่คะ ทวดก็ขอโทษแล้ว แต่ฮันนี่ก็ต้องรับผิดชอบด้วย พอดีปิดเทอม ฮันนี่ต้องชดเชยความผิดเพราะทวดทำ ฮันนี่ต้องไปช่วยงานที่บริษัทพี่นนท์ ไปฝึกงานค่ะ ไม่ต้องทำทุกวัน แต่หัดทำงาน ฮันนี่ตกลงกับพี่นนท์แล้ว พี่นนท์จะจ่ายค่าแรงด้วยค่ะ ท่านตาโต ตายแล้ว ฉัน ฉันทำผิด ก็เลยไปกันใหญ่ กลายเป็นฮันนี่ยิ่งไปสนิทชิดเชื้อกับนายชานนท์ ถึงกับจะไปฝึกงานที่บริษัท ได้อยู่ใกล้ชิดกัน ตายแน่ อย่าไปนะเหลน อย่าไปเลยนะเหลน ฮันนี่ได้ประโยชน์สองต่อนะคะ หนึ่ง ทำความดีชดเชยความผิด และสอง ฮันนี่ได้เรียนรู้งานในโลกมนุษย์ด้วย เป็นประสบการณ์ที่ฮันนี่อยากเรียนรู้จริงๆ เพราะถ้าเรียนจบ ฮันนี่จะไปทำงาน ฮันนี่จะอยู่โลกมนุษย์ค่ะ ไม่ได้ ต้องแต่งงานกับแอลเมนโซ ฮันนี่ตกลงกับพี่นนท์แล้ว โธ่ เหลนจ๋า เพราะทวดแท้ๆ นะคะ นะคะ ทวดจ๋า ห้ามแล้วจะเชื่อกันไหมเนี่ย ฮันนี่ต้องรักษาคำพูดค่ะ หล่อนยืนยัน สอบเสร็จแล้ว อรดาชวนวีกิจและฮันนี่มาทานอาหารว่างกันที่บ้าน ในวันหยุดที่ศาลาริมสวน จังหวะเหมาะ ธินกรกับพันวดีก็มาด้วย พันวดีจึงเห็นฮันนี่ ศัตรูหัวใจ เช่นเดียวกับธินกร ก็ขุ่นเคืองวีกิจ ต่อสู้กับเด็กวัดเพื่อเอาชนะใจอรดา สำหรับธินกรไม่สมศักดิ์ศรีเลย ขนาดไม่สมศักดิ์ศรียังเหมือนกับจะพ่ายแพ้ วีกิจเจียมตัว อรดาเปิดโอกาสให้ แต่วีกิจไม่กล้าพูดถึงความรัก มีแต่ท่าทางกับการกระทำที่บ่งบอกว่ารัก ฮันนี่คุยกับชานนท์เรื่องจะไปฝึกงานวันจันทร์ ฮันนี่ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ หล่อนกับเขาคุยกันสองต่อสองที่ริมสระน้ำ ปล่อยวีกิจอยู่กับอรดาที่ศาลาริมสวน ไม่ต้อง ไปถึงตั้งใจทำงานก็พอ พันวดีมาขัดจังหวะ เดินตรงมาริมสระและกล่าวกับฮันนี่ เด็กมหาวิทยาลัยนี่ว่างกันเหลือเกินนะ มาทีไรต้องพบกันทุกครั้ง ฮันนี่เลิกคิ้ว เป็นดาราหนังก็ว่างเหมือนกันนี่คะ ตาย เถียงเก่ง ฮันนี่พูดตามเนื้อผ้า คุณนนท์ค่ะ เราไปคุยกันบนตึกดีกว่าค่ะ พอดีโทรศัพท์มือถือของชานนท์ดัง เขาจึงรับ พันวดีฉวยโอกาสหันมาต่อว่าฮันนี่ ยีเด็กเมื่อวันซืน ทำไมต้องมาสนิทสนมกับคุณนนท์ของฉัน ขอเตือนก่อนนะ อย่ามาคุยกับคุณนนท์อีก ฮันนี่ขมวดคิ้ว คุณห้ามฮันนี่ไม่ให้คุยกับพี่นนท์ไม่ได้หรอกค่ะ ได้สิ ฉันมีสิทธิ์ ฮันนี่เคารพพี่นนท์ ต้องคุยกับพี่นนท์ ฮันนี่จะไปฝึกงานที่บริษัทพี่นนท์ด้วยซ้ำ แก โอ๊ยตาย ฝึกงานไม่ได้เด็ดขาด เป็นเด็กจะไปฝึกงานอะไร ฮันนี่อยากเรียนรู้งาน หาเรื่องจะใกล้ชิดกับคุณนนท์ก็บอกมา คิดอย่างนั้นหรือคะ ใช่ ก็แล้วแต่จะคิด ทำไมถึงได้กวนประสาทแบบนี้ ต้องตบสั่งสอนซะหน่อย เงื้อมือจะตบหน้าฮันนี่ ฮันนี่ใช้นิ้วร่ายเวทมนต์ หยุดและตบตัวเอง ตบตัวเอง ตามคำสั่ง พันวดีตบหน้าตัวเอง ตบแล้วตบอีก ชานนท์เห็นเมื่อคุยโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว คุณวดี จบบทที่ยี่สิบสอง